สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับรายการพบเภสัชกรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันเภสัชกรหญิงโฉมคนางค์ภูมิสายดอนเภสัชกรจากสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชนหรือร้านยาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานี่แหละค่ะกับช่วงเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะกลับมาพูดคุยกันอัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพกับรายการพบเภสัชกรค่ะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะมีคุณพิธีกรชายนะคะสุดหล่อแล้วก็เสียงดีนะคะเป็นนักจัดรายการที่เสียงดีมากๆแล้วก็คุณภาพมากๆนะคะมารับช่วงต่อในการพูดคุยกับคุณผู้ฟังค่ะณวันนี้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องของการอัปเดตแนวโน้มสุขภาพที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้นะคะทั่วโลกเลยดังนั้นนะคะชาวพิษณุโลกชาวท่าโพของเราเนี่ยก็ต้องอัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพกันไปด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการตรวจยีนเพื่อดูว่าเรามีความเสี่ยงของโรคทางพันธุกรรมอะไรบ้างรวมทั้งเรื่องของการตรวจยีนเพื่อที่จะดูว่าเรามีโอกาสที่จะเกิดการแพ้ยาชนิดรุนแรงหรือเปล่าค่ะ เอ๊ะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเทรนด์สุขภาพเรื่องของการตรวจยีนเนี่ยมีมานานแล้วค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจยีนเพื่อดูโอกาสในการเกิดการแพ้ยาชนิดรุนแรงก่อนการเริ่มยาบางชนิดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการตรวจยีนหรือสารพันธุกรรมค่ะเพื่อดูความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆรวมทั้งเรื่องของการตรวจยีนแพ้ยาเพื่อให้ทุกคนนะคะได้รู้เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถ ทักเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันต่อเนื่องได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงเรื่องของว่าแล้วการตรวจยีนมันคืออะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจยีนเนี่ยมันคือเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะที่มีการตรวจเรื่องของสารพันธุกรรมในร่างกายเราค่ะซึ่งสารพันธุกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้มาตั้งแต่กำเนิดค่ะแล้วดังนั้นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่จำเพาะต่อตัวบุคคลค่ะแล้วตัวสารพันธุกรรมนี้นะคะมันก็จะสามารถทำให้เราทราบถึงทั้งความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความต้องการของการขาดวิตามินหรือการพร่องแร่ธาตุบางอย่างในร่างกายเราหรือแม้กระทั่งเรื่องของความไวหรือพูดง่ายๆคือเรื่องของการแพ้ต่อสารอาหารหรือสารต่างๆรวมทั้งเรื่องของโอกาสในการแพ้ยาด้วยค่ะนั่นแปลว่าถ้าเราตรวจยีน1ครั้งนะคะ เราก็สามารถรู้ได้ทั้งว่าความเสี่ยงของเราเนี่ย เสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือว่าเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารอะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องของความเสี่ยงต่อการแพ้ยาค่ะแต่ทีนี้มาพูดถึงในบริบทเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะสำหรับการตรวจยีนเนี่ยดังนั้นค่าใช้จ่ายในการตรวจบางอย่างมันก็ยังมีราคาสูงอยู่ค่ะดังนั้นในทางการแพทย์ของเรานะคะปัจจุบันก็จะโดดเด่นเรื่องของการตรวจยีนแพ้ยานั่นเองค่ะและทีนี้เขาทำยังไงนะคะคำว่าการตรวจยีนน่ะก็คือการนำตัวอย่างนะคะจากร่างกายของเราค่ะที่จะสามารถถอดรหัสทางพันธุกรรมหรือสารพันธุกรรมได้ตัวอย่างอย่างเช่นเลือดค่ะเอาไปนิดนึงหรือแม้กระทั่งการเอาน้ำลายหรือสารที่เป็น เขาเรียกว่าสารคัดหลั่งค่ะจากตัวกระพุ้งแก้มของเราค่ะมาสกัดเพื่อหา DNA หรือเขาเรียกว่าสารพันธุกรรมค่ะแล้วก็นำไปวิเคราะห์เปรียบเทียบกับฐานข้อมูลรหัสทางพันธุกรรมของมนุษย์ที่มีการศึกษาวิจัยแล้วก็รวบรวมไว้ก่อนหน้าค่ะว่าเราเนี่ยมีสารพันธุกรรมเทียบเคียงได้กับลักษณะความผิดปกติอะไรได้บ้างนั่นเองค่ะ และทีนี้นะคะการตรวจยีนเนี่ยมันก็เลยเป็นเทรนด์สุขภาพที่มามากขึ้นเพราะคนเราเนี่ยอยากที่จะป้องกันการเกิดโรคหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเกิดการแพ้ยาค่ะและทีนี้การตรวจยีนเนี่ยมันสัมพันธ์กับการแพ้ยายังไงการแพ้ยาเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการถูกกระตุ้นโดยตัวยาเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายเข้าใจว่ายานั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการแพ้แล้วอีกปัจจัยหนึ่งนะคะเรื่องของการแพ้ยาเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสารพันธุกรรมดังนั้นการที่เราเนี่ยมีการสามารถตรวจยีนเพื่อที่จะรู้ได้ว่าเรามีโอกาสเสี่ยงต่อการแพ้ยาบางชนิดแบบรุนแรงได้หรือไม่จึงเป็นสิ่งที่ปัจจุบันทางการแพทย์มีการนำมาใช้จริงแล้วดังนั้นนะคะบางทีหลายๆคนนะคะคนในบ้านหรือในครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสนะคะตรวจยีนก่อนเริ่มยาค่ะโดยที่ยาที่เรามีการนำมาใช้จริงแล้วในปัจจุบันในประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นการตรวจยีนโดยที่สิทธิการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทองนะคะทางสปสช.ก็ได้อนุมัติแล้วก็เห็นความสำคัญของการตรวจยีนแพ้ยาแล้วแล้วก็ทำให้เกิดการ คัดกรองคุณหมอจะต้องมีการสั่งตรวจยีนแพ้ยาก่อนที่จะเริ่มยาโดยที่ประเทศไทยเรานะคะก็จะมียาที่นำมาใช้ก็คือเรื่องของยาคาร์บามาซิปีนค่ะก็จะเป็นกลุ่มยากันชักหรือยาที่ใช้ในกรณีเรื่องของอาการปวดตามปลายประสาทนั่นเองค่ะ การที่คุณหมอจะใช้ตัวยาคาร์บามาซีปีนนี้นะคะจะต้องมีการสั่งตรวจยีนแพ้ยาก่อนค่ะหรือแม้กระทั่งนะคะในกลุ่มยาลดกรดยูริกนะคะสำหรับรักษาโรคเกาต์นะคะตัวยาชื่ออัลโลพูรินอลค่ะตัวนี้ค่ะตามนโยบายของสปสช.หรือนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเลยก็คือคุณหมอจะต้องมีการสั่งตรวจยีนก่อนนะคะตรวจเพื่อดูว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดโอกาสที่จะแพ้ยาชนิดรุนแรงหรือเปล่านะคะการตรวจยีนนี้ก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันการเกิดการแพ้ยาในอนาคตของคนไข้ได้นั่นเองค่ะซึ่งยา2ตัวนี้นะคะเป็น2ตัวที่สำคัญมากๆค่ะที่ คุณหมอจะต้องมีการสั่งตรวจก่อนที่จะเริ่มยาค่ะ แล้วทีเนี้ยยีนตัวที่ว่าเนี่ยมันคือยีนอะไรนะคะ ชื่อยีนนี้ก็คือชื่อว่า HLA-B ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้ามีการกลายพันธุ์ของตัวยีนหรือว่ามีลักษณะที่ขึ้นว่าเป็นผลบวกของตัวยีนนะคะ ถ้าอย่างเช่นตัวยาคาบามาซิปีนนะคะ เขาจะตรวจยีนที่ชื่อว่า HLA-B* 1502 นะคะ อันนี้อาจจะเป็นชื่อที่คุณผู้ฟังหลายท่านฟังดูแล้วโอ้อาจจะยังงงอยู่ แต่ว่าให้ทราบไว้ว่าถ้าสมมุติว่ามีการตรวจยีนเกิดขึ้นค่ะ เภสัชกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือร้านยาค่ะ เขาก็จะมีการมาแปลผลให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีการกลายพันธุ์หรือว่ามีผลการตรวจยีนเนี่ยเป็นบวก ดังนั้นแปลว่า ร่างกายของเราค่ะมีโอกาสที่จะเกิดการแพ้ต่อยาชนิดที่ชื่อว่าคาบามาซิปีนที่ใช้สำหรับการรักษาโรคปวดปลายประสาทหรือแม้กระทั่งโรคลมชักได้สูงมากกว่าคนที่ไม่มียีนตัวนี้นั่นเองค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ยาแล้วนะคะ เพียงแค่ว่ามันเป็นการทำนายโอกาสที่คนไข้คนนั้นนะคะจะเกิดการแพ้ยาดังนั้นพอเราทราบยีนตัวนี้แล้ว คุณหมอก็จะไม่สั่งใช้ค่ะ เพื่อลดโอกาสในการเกิดยีนแพ้ยา แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณคนไข้คนนั้นนะคะ ควรที่จะรับทราบข้อมูลส่วนนี้ไว้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยถ้าฟัง เทปนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องกลับไปทำความเข้าใจแล้วก็ รับทราบไว้ แต่เราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปเลยว่าการตรวจยีนเป็นเพียงการทำนายหรือทำให้เราทราบว่าเรามีความเสี่ยงอะไรเบื้องต้นไว้ก่อน เราจะได้ป้องกันได้ในอนาคตค่ะ และทีนี้ถ้าถามว่าการตรวจยีนแพ้ยาเนี่ยสามารถทำได้กับยาทุกชนิดไหม คำตอบก็คือมีโอกาสทำได้กับยาทุกชนิดที่มีการศึกษาและการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ค่ะ แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกไปหนึ่งคือการตรวจยีนเป็นเทคนิคขั้นสูงนะคะ อย่างที่สองมีความจำเพาะค่ะ ดังนั้นเราจะทำเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะคะ ทีนี้แล้วถามว่าเมื่อไหร่ที่จำเป็นนะคะ ดังนั้นก็คือจะจำเป็นก็ต่อเมื่อผู้ป่วยคนนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะต้องใช้ยาตัวนั้นๆ หรือดูแล้วคุณหมอประเมินแล้วเนี่ยคนไข้มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพ้ยาได้ หรือมีประวัติเดิมของคนไข้หลายๆคนที่มีโอกาสแพ้ยาค่ะ นอกจากยา2ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาบามาซิปีนที่ใช้รักษาโรคปวดปลายประสาทหรือลมชักแล้ว ตัวยาอะโลพูรินอลนะคะ ที่ใช้กับ การตรวจเกาแล้วทั้ง2ตัวนี้เนี่ยถูกบรรจุอยู่ในนโยบายสนับสนุนนะคะ การตรวจสุขภาพก่อนการเริ่มยาเพื่อความคุ้มค่าทางการแพทย์แล้วนะคะ ที่สปสช.เขาได้อนุมัติในสิทธิ์บัตรทองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ รวมทั้งสิทธิข้าราชการก็สามารถเบิกจ่ายได้นะคะ ที่จะมีการตรวจ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าแล้วยาอื่นๆล่ะมีอะไรบ้างที่เขามักจะตรวจนะคะ ก็คือพวกกลุ่มยาโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีความเสี่ยงจะใช้ยาพวกนี้เนี่ยเราก็แค่รับทราบไว้เป็นเทรนด์สุขภาพ แต่ถ้าใครนะคะที่ฟังตอนแรกแล้วเอ๊ะอยากจะตรวจพวกที่เกี่ยวกับความเสี่ยงของโรคทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นทาลัสซีเมียกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะหรือว่าจะเป็นพวกโรคที่เป็นกล้ามเนื้อลีบแบบไม่ทราบสาเหตุซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางพันธุกรรมหรือแม้กระทั่งภาวะพร่องวิตามินต้องบอกก่อนว่าชุดตรวจที่เป็นพาเนลพวกนี้ค่ะหมายถึงว่าเป็นลักษณะชุดตรวจเพื่อทำนายหลายๆชนิดรวมๆกันเนี่ยที่ไม่ได้จำเพาะต่อการตรวจเหมือนยีนแพ้ยาเนี่ยอันนี้ปัจจุบันยังมีข้อจำกัดอยู่เฉพาะบางโรงพยาบาลหรือศูนย์ตรวจใหญ่ๆเท่านั้นแล้วก็อาจจะยังต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะเหตุผลเป็นเพราะว่าเราต้องมองเรื่องของความคุ้มค่าทางการแพทย์ด้วยว่าถ้าเราตรวจไปแต่ แล้วเราไม่เกิดความเสี่ยงนั้นๆขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเรารับทราบได้ว่าตอนนี้ปัจจุบันมันมีเทรนด์เรื่องของการตรวจยีนเข้ามาแต่การตรวจยีนที่สำคัญเลยนะคะที่เรา สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการตรวจยีนแพ้ยาค่ะ และทีนี้ถ้าสมมติเรารู้แล้วว่า เราตรวจยีนแพ้ยาแล้วเราทราบแล้วว่ามันเป็นผลบวกหรือหมายถึงว่าเรามียีนแพ้ยาตัวนั้นๆเนี่ยเราจะต้องติดตามอะไรนะคะคำว่าการตรวจยีนแพ้ยาคือการบอกโอกาสในการเกิดอาการผื่นแพ้ชนิดรุนแรงค่ะหรือที่เขาเรียกว่า SJS นะคะหรือ TEN นั่นเองซึ่งผื่นพวกนี้ค่ะจะเป็นผื่นที่ทำให้เกิดการที่มีผิวหนังลอกนะคะเยื่อบุต่างๆมีการลอกคนไข้มีไข้สูงมีการอักเสบตามตัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทราบพวกนี้แล้วค่ะเราก็ต้องระวังตัวเองแล้วก็ถ้าทางโรงพยาบาลมีการแจ้งข้อมูลหรือให้บัตรยีนแพ้ยาเราก็จะต้องมีการพกบัตรไว้เหมือนว่าเรามีบัตรแพ้ยานั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราอยากตรวจล่ะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะในกรณีของโรงพยาบาลปัจจุบันยังเป็นการสั่งตรวจตามการใช้แปลว่าถ้าคนไข้กำลังจะเริ่มใช้ยาหมอจะสั่งตรวจก่อนอาจจะเป็นการเก็บเลือดนะคะแต่ว่าถ้าอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เขาเรียกว่า buccal swab คือการตรวจจากเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มนั่นเองค่ะเหมือนการปั่นจมูกเหมือนช่วงโควิดเลยที่เราถนัดกันแต่นี้จะเป็นการไปปั่นเก็บเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงกระพุ้งแก้มค่ะแต่ถ้าจะเก็บวิธีนี้ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะนั่นก็คือเรื่องของการที่จะต้องงดการรับประทานอาหารและก็เครื่องดื่มค่ะยกเว้นน้ำเปล่าก่อนเก็บตัวอย่างอย่างน้อย1ชั่วโมงค่ะรวมทั้งการงดสูบบุหรี่งดการแปรงฟันแล้วก็การเคี้ยวอะไรเข้าไปในช่องปากนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะปัจจุบันทำไมเราต้องมาเล่าอันนี้ให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะตอนนี้ค่ะร้านยาคณะของเราเองนะคะร้านยาคณะเภสัชของเราเนี่ยก็มีเรื่องของการให้เข้ามาตรวจคัดกรองเรื่องของยีนแพ้ยาได้เบื้องต้นค่ะซึ่งตอนนี้มันเป็นโครงการนำร่องอยู่นะคะถึงแม้ว่าชุดตรวจจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะเรื่องของปริมาณแต่ว่าเราก็สามารถที่จะมาตรวจได้ค่ะโดยที่ ถ้าใครนะคะที่มีหนึ่งคือเคยใช้ยารักษาโรคเกาต์ที่ชื่อว่าอัลโรพูรินอลนะคะหรือแม้กระทั่งมีอาการปวดข้อหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีภาวะยูริกสูง มีความเสี่ยงจะเป็นโรคเกาต์นะคะเรารู้สึกว่าอยากจะลองตรวจยีนแพ้ยาตอนนี้มันมีโครงการนำร่องของร้านยาคณะเภสัชมน.ของเราอยู่นะคะสามารถมาพูดคุยหรือว่าติดต่อสอบถามได้ว่าสามารถเข้าเกณฑ์ที่จะตรวจยีนแพ้ยาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เราทำเป็นกิจกรรมนะคะภายใต้โครงการการอบรมร่วมกับทางโรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะซึ่ง ถ้าใครนะคะมีเรื่องของการ ความเสี่ยงจะเป็นโรคเกาต์หรือจะต้องใช้ยาอะโลพูรินอลแล้วยังไม่เคยมีประวัติการตรวจยีนเนี่ยสามารถเข้ามาที่ร้านยาคณะแล้วก็มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะถ้าเข้าเกณฑ์การตรวจเนี่ยก็สามารถตรวจได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะหรือแม้กระทั่งอีกกลุ่มนึงนะคะคือกลุ่มที่มีอาการปวดชาตามปลายประสาททั้งหลายปวดชาหน้าครึ่งซีกนะคะปวดเสียวฟันแบบไม่ทราบสาเหตุมาติดต่อกันอย่างน้อยประมาณ 1-3 เดือนนะคะหรือแม้การชาตามปลายมือปลายประสาทแล้วรู้สึกว่ากินยารักษาปลายประสาทอักเสบอะไรก็ไม่หายอันนี้ก็เข้ามาพูดคุยคัดกรองเพื่อตรวจยีนสำหรับการดูยีนแพ้ยาของตัวยาคาร์บามาซิปีนที่ใช้สำหรับการรักษาโรคปลายประสาทอักเสบได้เช่นกันค่ะอันนี้ก็เป็นสาระความรู้ดีๆนะคะที่เป็นเกร็ดวันนี้ที่จะมาฝากกันว่าปัจจุบันมีเทรนด์เทคโนโลยีเรื่องของการตรวจยีนเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจยีนแพ้ยาการตรวจยีนดูโรคทางพันธุกรรมแถมให้ตอนท้ายนิดนึงค่ะว่าการตรวจยีนเนี่ยสามารถตรวจเพื่อดูความบกพร่องหรือหาสารอาหารที่เราขาดในร่างกายได้นะคะพวกวิตามินที่สามารถตรวจยีนเพื่อดูความบกพร่องนี้ได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นวิตามินดีนะคะแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์ค่ะรวมทั้งเรื่องของการตรวจเพื่อดูว่าไวหรือแพ้ต่อ พวกสารอาหารบางอย่างไหมเช่นการแพ้น้ำตาลแลคโตสนะคะความไวต่อคาเฟอีนความไวต่อแอลกอฮอล์มากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะยีนก็สามารถบอกได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอ้การตรวจยีน2อย่างหลังเนี่ยที่ใหม่ได้เล่าให้ฟังไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วก็ยังเป็นข้อจำกัดในการตรวจเฉพาะบางโรงพยาบาลใหญ่ๆแต่ว่าเราสามารถอัปเดตความรู้ได้ค่ะเพราะเทรนด์สุขภาพเชื่อได้ว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเรื่องของการตรวจยีนเนี่ยจะเริ่มลงมาสู่พี่น้องประชาชนใกล้ตัวมากขึ้นค่ะรวมทั้งอาจจะมานำร่องในร้านยาคณะเภสัชของเราด้วยเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปนะคะว่าเราจะมีโครงการดีๆหรือสาระความรู้ดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังได้อีกนะคะ ยังไงก็ตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะคะผ่านไปไวมากๆเลยค่ะแล้วยังไงนะคะกลับมาพบกันกับรายการพบเภสัชกรได้ใหม่นะคะทางวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz แห่งนี้นะคะในทุกๆเย็นวันศุกร์อากาศดีๆแบบนี้มาอัปเดตสาระความรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็ยากันได้ นะคะเดี๋ยวต่อไปจะมีอาจารย์เภสัชกรนะคะเสียงดีนักจัดรายการมือหนึ่งเลยของคณะนะคะมาจัดในทุกๆสัปดาห์แล้วก็อาจจะมีไหมนะคะเภสัชกรหญิงชมคนางภูมิสายดอนคนนี้นี่แหละมาแจมบ้างในบางสัปดาห์เพื่อมาอัปเดตหรือเปลี่ยนบรรยากาศพูดคุยกับผู้ฟังทุกๆท่านนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอยากจะฝากสักนิดนึงค่ะว่าถ้าหากท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องยาหรือสุขภาพสามารถแวะเวียนไปรับคำปรึกษาหรือพูดคุยกับเภสัชกรและอาจารย์เภสัชกรที่ประจำอยู่ที่ร้านยาคณะเภสัชมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์ร้านสาขา1อยู่ในเมืองติดรั้วโรงเรียนสาธิตเลยเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งทุกๆวันค่ะส่วนร้านสาขา2เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เปิดสายนิดนึงค่ะเพราะว่าอยู่ในรั้วมหาลัยเนาะให้ทุกท่านได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ร้านยาสาขาประตู4ของเรานะคะเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะแวะเวียนไปพูดคุยสอบถามปัญหาสุขภาพแล้วก็ยาได้แล้วก็ใครนะคะที่เป็นสิทธิ์บัตรทองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองในโครงการเจ็บป่วยเล็กน้อยเบื้องต้นในการไปประเมินอาการและรับยาตามอาการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการจะรับยาโดยสิทธิ์บัตรทองท่านต้องสังเกตหน้าร้านนิดนึงว่ามีสัญลักษณ์เรื่องของร้านยาคุณภาพไหมถ้าร้านไหนไม่มีอันนี้ฝากนะคะเพราะปัจจุบันนะคะต้องระวังเรื่องของแก๊งหลอกลวงหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะหรือแม้กระทั่งการถูกนำบัตรประชาชนไปแอบอ้างในการใช้เบิกหรือใช้ตัดสิทธิ์ของท่านบัตรประชาชนของทุกท่านมีค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้สิทธิ์ให้ถามก่อนว่าสิทธิ์นี้ท่านสามารถใช้ได้ไหมและท่านสามารถเบิกได้ไหมหรือถามวัตถุประสงค์ของการนำบัตรประชาชนของทุกท่านไปแต่ถ้าเป็นร้านยาคณะเภสัชของเราทุกท่านสบายใจได้แน่นอนค่ะว่าสิทธิ์ที่เบิกเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านมีอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็ท่านได้ยาตามอาการตรงตามอาการของทุกท่านแน่นอนไม่มีการจ่ายยาโดยไม่มีเหตุผลหรือจ่ายยาที่ไม่ตรงตามอาการอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นนะคะมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาปัญหาสุขภาพแวะเวียนไปที่ร้านยาคณะเภสัชมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราได้เลยทั้งสองสาขาค่ะเภสัชกรประจำร้านและอาจารย์เภสัชกรยินดีบริการเสมอนะคะ ดังนั้นค่ะหากท่านผู้ฟังท่านใดนะคะอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมหรืออยากจะให้มาพูดคุยประเด็นอะไรเพิ่มเติมสามารถ request เข้ามาทางสถานีวิทยุได้เลยหรือจะ direct ไปที่ Facebook ของร้านยาคณะเภสัชม.นเรศวรของเราก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงโฉมคนางภูมิสายดอนขออนุญาตกล่าวลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการพบเภสัชกรในวันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ